สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินเกาเหลานะครับ เกาเหลาพิเศษลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับผม
ปาโถ
เต็มถาดเลยคุณผู้ชม
เห็นแต่ลูกชิ้นลอยเลยตอนเนี้ย
หลายสิบลูกนะครับ วันนี้เรามากิน เกาเหลากันบ้างนะครับผมเมื่อวานเรากินเลยนะก๋วยเตี๋ยวเหรอ
โอเค กินเส้นกินเส้นครับใช่
วันนี้กินผักนะครับ กินผักกินลูกชิ้น ชิมเลยชิมเลย
หน้าผมนี่แบบ <laughs> ลอย ปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวจะเหลือลูกชิ้นไว้ตอนท้ายแต่อันนี้แบบลูกชิ้นแบบเต็มๆเลย
อ่ะฮะ วันนี้เน้นเลย มะนาวครับผมใส่มะนาวสดมันจะหอมๆใช่
ชิ้นเอ็น
เราลืมใส่ปรุงมาเลยก็ดี
ใช่ ลืม
ไม่เป็นไรนี่หอมดี มาครับผู้ชมกินลูกชิ้นเน้นๆเลยครับวันนี้
นี่ผักชายาคุณผู้ชม ไอตัวเนี้ย
ใส่ผักชายาไปเนี่ย
หวานๆเลย
นี่ อร่อยเด้อ
มัน ตักกินเลยนี่ ง่ายกว่า
ใส่มะนาวไปแล้วกลมกล่อม
จี๊ดจ๊าด
ส่วนน้ำ
แหมน้อยเถอะ ชอบเปรี้ยวๆ
ฝั่งใครฝั่งมัน <laughs> อันนั้นเกรดนี่เลยนี่
โอเค
เหมือนไทยกับเขมรเลยตอนนี้
เฮ้ย
นี่ไทยอยู่ฝั่งนี้นะเขมรอยู่ฝั่งนี้
ทำไมเขมรมันดำยังไงเนี่ย <laughs> ลูกชิ้นอ่ะ
ข้ามมาแล้วมีเรื่อง ใส่ผักไทยาไปมันจะอร่อยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็ยุบไปเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกนี่คือตอนใส่ไปอ่ะ ผักเต็มหม้อเลยนะ
3 ลูก
ผักใหญ่ เฮ้ย ทำไมฝั่งนั้นผักเยอะจังนะ โอ้โหลูกใหญ่มากอันเนี้ย
ว่าไปเกาเหลาก็อร่อยนะ เนาะ
เกาเหลาผัก อันเนี้ย เอาผักแบบว่าผักมาแทนเส้นเลย
พิเศษลูกชิ้นไง ลูกชิ้นเต็มถาดเลย อันนี้เนื้อล้วน ลูกเล็กหน่อย อันนี้เนื้อเอ็น หวานจ้วยๆ
เล็กจนแน่นอ่ะ
แซ่บครับ
ทีละสองลูก
ผมลูกเดียวยังเข้าปากไม่ค่อยได้นะคุณผู้ชม สองลูกจะไม่ได้เลย
รู้สึก ช่วงนี้ผมร่างกายแข็งแรงนะ กินผักบ่อยอะ
งำปะ
สุดยอด
ไม่เคยมากินเลยนะเกาเหลา กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
สาวกผักไม่ควรพลาด
ถ้าจะให้แซ่บกว่านี้นะต้องมีเนื้อเปื่อยด้วย
เนื้อเปื่อย
ลูกชิ้นเอ็นเนื้อเปื่อยอะไรอย่างงี้เกาเหลาลูกชิ้นเอ็นเนื้อเปื่อยอ่ะ สุด
กินแต่เนื้อเปื่อยอ่ะ แต่ว่าโดนเธอต้มจนเปื่อยก็ไม่เอานะ
มะระก็ เข้ากันนะครับคุณผู้ชมเวลาเรากินกับมะระ
มันขมๆเนาะ โอเค
ซดน้ำกลมกล่อมมาก
ไม่มีอะไร
มะนาวหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว คนคนนี้เขากบเกลื่อนเก่ง นะ เห็นชายาก็คิดถึงน้ำพริกอีกแล้วอ่ะ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกน้ำปู
ฮะ ไอ้โหระพา บังหน้าพี่
บ้า
โล่งเลย
ตอนนี้ แน่นผักหรือว่า แน่นลูกชิ้นไม่รู้นะ เนื้อแน่นมากลูกชิ้น
อืม วันนี้สมุนไม่มา
ลูกน้องไม่มา
เออ
ฝนตก
อด
เปียกมันไม่ลงมา
ไปแบ่งไปเขมรนะไป
โอ้โห <laughs>
ไป
เลือกนี้เลยเหรอ
เออ อันนี้ไทย
โอ้โห
รักสงบ
แล้วเลือกแต่ลูกดำๆมาให้กันด้วยอ่ะ ลูกขาวๆไม่เอาเลย
เอาไป มาไปเอา เพิ่งออกจากหลุมมั่งหิวทานเนี้ย
<laughs> หลุมอะไรอ่ะ กระเพาะผมย่อยดีขึ้นกินผักบ่อย ที่จัดใส่มะนาว
ขอไปให้ครับพ่อสี่ลูก เจ้าที่อยากกิน
เอาไปล้างเลย
เจ้าที่อยากกิน
เอ๊ะ วันนี้พี่เกมตุ้มตามเรียนผมมั้ยเนี่ย อันน่ะ อันนะ
เข้าไป3 ลูก
มันเกินตัวไปนะ <laughs> เคี้ยวไม่ได้
อีก2 ลูกเร็ว ให้หมดถาด อิ่มเลยคุณผู้ชมกินลูกชิ้น ตักอีก2 ลูกเร็ว
เฮ้ยอย่าเร่งสิเคี้ยวอยู่
จะไปแล้วเนี่ยยุงกัด
ผมจับเองได้มือมันจับอะไรมาบ้างอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่ชอบล้างมืออ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เพิ่งจับ นี่มาเมื่อกี้
อะไร
ฉี่
กินอยู่เดี๋ยวอย่างนั้น
เอาก็กินไปสิเขาถามอ่ะเขาตอบตามตรงอ่ะ
ไม่น่าถามอะไร
เออ
สอใจ
แซ่บ เป็นไงเกาเหลาไม่เคยเอามากินเลยวันนี้จัดเกาเหลาเลย ถ้าฝนไม่ตกนี่นึกเมนูนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมไม่อยากออกบ้านไปไกลนะครับก็เลยสั่งเกาเหลาใกล้ๆบ้านมากิน วันนี้ก็ไว้เพียงนี้ก่อนเนาะ ไว้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ